ค่ะ ก็จะใช้แป้งมันนะคะ 10 กรัม แป้งเค้กนะคะ 70 กรัมค่ะ แป้งมันนะคะจะช่วยในเรื่องความนุ่มนะคะ แล้วก็ความเบาของตัวเค้กค่ะ เราจะร่อนทั้งหมดนะคะ 3 ครั้งค่ะ ต่อมานะคะก็จะใช้ไข่ขาวนะคะ ทั้งหมด 4 ฟอง บวกน้ำตาลทรายนะคะ 50 กรัมค่ะ แต่เรานะคะจะแบ่งใส่ 2 ครั้งนะคะ น้ำตาล แล้วเราก็จะตีค่ะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะ แล้วก็จะใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปนะคะ แล้วก็ตีจนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็จะตีจนไข่นะคะ ฟูสวยแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าได้สวยแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็จะใช้ไข่แดงของไข่ไก่นะคะ ทั้งหมดจำนวน 5 ฟองค่ะ บวกน้ำตาล 50 กรัมเช่นกันค่ะ น้ำตาลนะคะ แบ่งใส่ 2 ครั้งค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะใส่นมวัวรสจืดนะคะ อีก 50 ซีซีค่ะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนน้ำตาลที่เหลือจะใส่ทีหลังก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะทำให้ตีง่ายขึ้น ก็ตีจนสีไข่ไก่เริ่มอ่อนลงนะคะ แล้วก็จะใส่มายองเนส 2 ช้อนค่ะ มายองเนสนะคะก็จะช่วยเรื่องความนุ่มฟูนะคะ ต่อมานะคะก็จะใส่น้ำผึ้งค่ะ 10 กรัมค่ะ ค่ะ พอเราตีส่วนผสมได้ที่ดีแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้แป้งนะคะ ค่อยๆร่อนลงไปนะคะ
ว่าทำอะไรครับ
แล้วเราก็ค่อยๆผสมให้เข้ากันนะคะ ต้องมั่นใจว่าผสมให้เข้ากันดีนะคะ ไม่นั้นเดี๋ยวเวลาที่เราจะอบเนี่ย มันจะเป็นไตนะ มันจะเป็นแป้งเป็นเม็ดๆนะคะ ก็ค่อยๆผสมไปแบบเบามือค่ะ ต่อมานะคะ
โนอาทำอะไรอยู่คะ
เราก็จะผสมกับไข่ขาวที่เราตีเตรียมไว้นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ ค่อยๆผสมลงไปนะคะทีละน้อยนะคะ
โนอาทำอะไรอยู่คะ
แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ
อืม
ค่ะ เข้ากันแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ ค่ะก็จะเทใส่ถาดนะคะที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ
พ่อเปิดการ์ตูนอะไรนะ
เวลาที่เรานำไปอบเนี่ยนะคะ
พ่อเปิดการ์ตูนอะไรนะ
จะได้ไม่ติดถาดค่ะ ค่ะต่อมานะคะ ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราก็ต้องทำการไล่อากาศออกนะคะ วอร์มเตาด้วยนะคะ อยู่ที่ 180 องศา เราจะใช้เวลาในการอบ 9 นาที ตอนอบนะคะ เราก็ต้องเอาน้ำใส่ถ้วยนะคะ ใส่เข้าไปในเตาอบด้วยค่ะ ค่ะ เมื่อสุกแล้วก็จะได้เนื้อสวยๆ หอมๆ แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้ตะแกรงนะคะ วางปิดหน้าไว้ แล้วเราก็จะเอาผ้าเปียกนะคะ บิดให้หมาดๆนะคะ มาคลุมไว้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้หน้าแห้งนะคะ ถ้าใช้ผ้าเปียกแล้วหน้าจะชุ่มชื้นค่ะ ค่ะ ก็จะใช้ครีมสดนะคะ จากนมวัว 210 ซีซีนะคะ ให้ความหวานมันนะคะ แล้วก็จะใช้ครีมสดนะคะ ไขมันจากพืชค่ะ เพื่อที่จะให้อยู่ตัวนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเพิ่มหวานนะคะ ด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 6 ช้อนชาค่ะ แล้วเราก็จะใส่นมข้นหวานลงไปนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ ตัวนี้นะคะจะทำให้วิปครีมของเรานะคะ มีความหอมนมมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะตีนะคะ
อืม
จนกว่าจะตั้งยอดนะคะ ถ้าอยากจะให้ตั้งยอดเร็วนะคะ สามารถใช้กระมังอีก1ใบใส่น้ำใส่น้ำแข็งนะคะ รองไว้นะคะ เพราะว่าความเย็นนะคะ จะช่วยทำให้ตีวิปครีมนะคะ ตั้งยอดเร็วค่ะ ไม่ต้องตีนานเกินไปจนเป็นเนยนะคะ เพราะว่าถ้าเราตีนานเกินเดี๋ยวมันจะเป็นเนยค่ะ
น่ากินเลยเนาะ
น่ากินไหมนะ น่ากิน
ใครแอบกินสตรอเบอรี่แม่นะ นั่นไง กินเลยลูกอ่ะกินไปได้
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวขนมออกจากถาดกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็ใช้กระดาษไขนะคะ มารองไว้นะคะ พอดีไม่มีแผ่นใหญ่ก็เลยใช้แผ่นเล็กนะคะ 2 แผ่นก็จะแบบว่ายากนิดนึง แล้วเราก็กลับด้านค่ะ กลับด้านแล้วเราก็ลอกออกนะคะ
สตรอเบอรี่พอก่อนนะ เอาไว้ทำไส้ขนมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะ
ค่ะ ก็จะได้เนื้อ
น่ากินสตรอเบอรี่หมดแล้วลูก
เนี่ยค่ะเนื้อเค้กสวยๆแบบนี้นะคะเราก็จะทา เนี่ยค่ะ ใส่วิปครีมที่เราเตรียมไว้นะคะ ครีมสดที่เราเตรียมไว้เนี่ย ทาให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอา
หนูออกก็ได้
สตรอเบอรี่นะคะ มาวางค่ะ หรือเราจะไม่ใส่สตรอเบอรี่ก็ได้นะคะ จะเป็นตัววิปครีมตัวนี้ตัวเดียวก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ค่ะ แล้วเราก็โปะด้วยวิปครีมอีกทีนะคะ
บ้า บ้านหนู ตั้งได้บีไอ
แล้วเราก็จะมาทำการ
ซีเหรอ
อืม
ม้วนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการม้วนกันนะคะ พอเราม้วนเสร็จเป็นโลนะคะ เราก็จะเก็บแช่ตู้เย็นไว้ให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะมาแต่งหน้าเพิ่มหรือว่าจะ
หนูอาบ้านสวยนะ
เอามาหั่นเสิร์ฟเลยก็ได้
อืม
หนูอาผ่อนยาว
ค่ะ
อืมน้องอาสวยมากผมก็ยาวลูก
พอ
อืม
ฉันไม่สะอาด
ค่ะ หลังจากที่แช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ 1-2 ชั่วโมง นะคะ เราก็จะเอามาทาด้วยวิปครีมนะคะ หรือจะไม่ทาแล้วก็ได้นะคะ แค่โรยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แล้วก็สามารถตัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ อันนี้คือการแต่งหน้าเพิ่มเนี่ย ตามใจเราเลยนะคะ ว่าเราอยากจะแต่งหน้าเพิ่มแบบไหนนะคะ
นวดจังมาอีจิโกนะ
<laughs> จะกินอิจิโกะอีกแล้วเหรอ
อิจิโกอิจิโก
อืมเดี๋ยวจี้
อิจิโก
違う、なんかあるのだそれ。
どこいる？